นี่ไงบอกแล้วว่านี่ข้อเสียของครัวเห็นไหม ครัวเปิดเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาก็ มันไม่ใช่ข้อเสียนะนี่มันคือข้อดีได้รู้จักจับไม้กวาดแต่เช้าเช้าวันนี้คุณจับไม้กวาดหรือยังเห็นไหม
<laughs> ข้อเสียของครัวคือฝุ่นพัดมาทุกทิศทาง
มันก็
ลมมาทุกทิศทางเอาใบไม้มาด้วย
การกวาดฝุ่นมันก็เหมือนกับการกวาด
เอานี่ไปยังอ่ะพี่โจ
กิเลสในใจ กวาดขยะในใจของเรา
ก็ไม่เห็นว่าจะหายเลยนะเช้านี้ก็ยังมีกิเลสอยู่นะ
กวาดขยะในใจ อันนี้อะไร
เอากล้วยไปกล้วย
โอ้เดี๋ยวเอา กล้วยตากไปให้ พี่ตุ๊ก กินกาแฟ นี่ไงกล้วยตากกล้วยตาก กล้วยตากกาแฟ
เราจะกรอบ
มีไส้กรอกด้วยเหรอไหนไหนขอดูหน่อย
นี่จะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาทำให้อุ้ย เดี๋ยววันนี้จะลองทำตามสูตรแม่ครัวเพชรนะคะ ก็คือใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน10 นาทีอุณหภูมิ180 องศานี้ช่องขึ้นใจเลยนะ แล้วก็กลับด้านกลับด้านนี่คือคนได้เลยเนาะ
กับคือพอเรา
จับพลิก
กลับด้านก็คือพลิกเลย
จับพลิกแล้วก็
5 นาที
อีก 5 นาทีไส้กรอกจะสุกพอดีเดี๋ยวจะลองทำตามสูตรแม่ครัวนะคะว่ามันจะออกมาสวยไหมเดี๋ยวเรากินทั้งหมูทั้งเนื้อเราปนกันได้นะคะ ไส้กรอกเนื้อ ส่วนนี้ไส้กรอกหมูนะคะ
มันเยอะอยู่เอาไว้กิน
อันนี้ตอนที่ยังไม่ทอดจะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้ ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อจากร้านแม่ทองนาคว้าว
ไปใส่หม้อทอดค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน กึ๊บ ต้องเสียบปลั๊กก่อนตั้งเวลาใช่ไหม เสียบให้หน่อยพี่โจ เสียบให้หน่อย
แล้วตั้งยังไงครับ
อุณหภูมิคือ180อยู่แล้ว
ต้องเปิดตรงนี้ก่อนป่ะ
อันนี้อุณหภูมิเปิดปุ่มก่อนอันนี้5นี้10
นั่นเลข30แล้วนะ
เอาเลข30เหรอ
ชิบหายแล้ว
หมุนกลับไม่ได้ละ
บันไลแล้วคันนี้ ไม่แน่นอน
จับเองก็ได้
10เท่ากี่นาทีนะ
10 นาทีพี่โจ
โอ้โห
หมุนกลับไม่ได้หมุนกลับไม่ได้
หมุนติ้วเลย
ผมกลับได้
อ๋อได้เหรอ เอา10 นาที
นี่ 10 นาทีแล้ว
เห็นเลข30เป็นเลข10ไง
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เกือบไม่ได้กินนั่นน่ะเกือบไหม้หมด บอกแล้วคุณรัชนี
ทำไม
โอ้ย
ไม่ได้ใส่แว่น
บอกแล้วอย่าเข่าขั้วเจ้าบอกแล้ว
<laughs> สงสัยคุณตาแหวงจะสมหวังอยู่นะมีไก่ชิ้นหนึ่งพอดีเลย อันนี้ แหมติดตู้เย็นนะคะ
เอาครับ
เอายังไงคะ
เอาครับนี่ครับ
เอาย้ายไปย้ายมาอยู่เนี่ยค่ะ
เมนูพ่อแสวงครับ จัดให้เขานิดหนึ่งครับ
แก่ไหมพี่เพชร
แก่ค่ะ
แก่เลยจ้า
แล้วก็ลองดูว่า มันอาจจะมีรสเปรี้ยวสักเล็กน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ลองดู
เอ๊ะแปลกนะพ่อเขาน่าจะรู้เนาะแต่ว่าพ่อเขาเลือก อันแก่
พ่อซื้อมาต้มจืดเปล่า
โอ้ยแกไม่กินหรอกต้มจืด
ไม่แกบอกเมนูป่ะล่ะ
แกง
ฮะ แกบอกแกงสิ
แล้วแกบอกแกง
โอ้อยู่ไกลๆฟังอยู่เด้น่ะนะ
เบาพื้น
คุณจะไปเว้าพื้นไม่ได้นะนั่น
ไหนโอ้เห็ดอย่างอีระบาลนี่เอ๊ะพ่อนี่รู้สึกจะเป็นพ่อบ้านทุกวันเลยนะเนี่ย
ฟังอยู่นะน่ะ ไปเว้าพื้นไม่ได้นะ
ยังไม่มีลูกแก่ซื้อไว้เฉยๆนี่แหละ
มันมีลูกอ่อนหรือลูกแก่
มันไม่มีลูกอ่อนมันมีแต่ลูกแก่
เอาแล้วลูกเล็กๆกับพ่อ
ลูกเล็กก็แก่เหมือนกัน
แกบอกเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวมันตายหมดแล้ว
เครือมันตายหมดมันแก่หมดเลยเลยเอาลูกใหญ่อันนี้กางเกงยายนะเนี่ย
ฮะ
กางเกงยายทองนาคตอนนั้นน่ะ
กางเกงยาย
ซักให้เลยเหรอพ่อ
นี่พ่อทำได้พ่อก็ทำไปนิดๆหน่อยๆ
ออกกำลังกายเนาะตา
เอาหมดป่ะ
เอาหมดรถ
แกงฟักเนี่ยนะ ใส่ฟักเยอะๆไก่น้อยๆเพราะว่าถึงเวลาก็กินแต่ฟัก
อยากได้ โหระพาไม่ใช่เลยนะ
ไปแมงลัก
เขาใส่อะไร
ใบแมงลัก
เดี๋ยวไปเก็บให้ครับ
เฮ้ยทำไมแมงลักงามเฮ้ยช่วงนี้เนาะไม่น่างามนะตัดโคนต้นเลยเหรอ
นี่ไม่ก็ตัดให้เขาแตกใหม่ไง
เหรอ
อันนี้กะเพราอย่างงามเลยดูดิคุณรัชนีกินผัดกะเพรากันบ้างสิเนี่ยโอ้โห กะเพราขาวกะเพราแดง กะเพราแดงนี่จะเผ็ดกว่ากะเพราขาว นะครับจี๊ดจ๊าดกว่า ดูดิต้นกะเพราเราเต็มเลย
อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ
มีความสุขมากนะที่ปลูกกะเพรา ใบแมงลักแล้วได้กินเนี่ยในครัวเนี่ยนะฮะ
มีความสุขมากเลยล่ะ
เฮ้ย คุณรัชนี ใครทำหล่นนะ
มันหล่นเอง
หุยเอาไปตามได้เอาไปตามได้
มันน่าจะหล่นเองอะเนี่ยเอ๊ะทำไมมันหล่นฮะ
โอ้ มันหล่นได้ไงวะ มีอะไรม
จริงๆมันไม่น่าหล่นเนาะมันยังไม่สุกซะหน่อย
าแทะหรือเปล่า
เป็นไปได้โอ้พี่กำภู มันแก่มากแล้วนะเนี่ย
อันไหนฮะ แก่มากก็เก็บเอาไปเขากิน
มันสุกใช่ไหม
มะละกอพันธุ์นี้กินสุกป่ะ
อ๋อ อันนี้มัน
ตำก็ได้มั้ง
อันนี้มันน่าจะกินสุกแหละ พี่ลินแกไม่เก็บอาจจะรอให้สุกแกชอบกิน
อันนี้ฮอลแลนด์ แต่อันนี้สิ เฮ้ยทำท่าจะตายเลยไม่ตายเลยตอนนี้ทำท่าจะดีเว้ย ชมพู่นะฮะ
เฮ้ย
ต้นชมพู่
แล้วนี่เป็นพันธุ์เมืองเพชรด้วยนะ
ใช่ชมพู่เพชรนะครับเนี่ย เราจะดูว่าชมพู่เพชร ปกติเขาบอกว่าชมพู่เพชรปลูกริมแม่น้ำเพชรมันถึงจะ
อร่อย
อร่อยรสชาติดีเขาเรียกเพชรชมพูใช่ไหม
เขาเรียกเพชร
เพชรสายลุง
สายลุง
แต่นี้ของเราเรามาปลูกเนี่ยนะครับในสวนตอนแรกก็ไม่หวังว่ามันจะดีนะเพราะมันจะตายแหละไม่ตายแล้วมันปลูกยากพอสมควรนะ ปรากฏว่ามันรอดมาฮะ
แต่ใบมันมีแมงกินนะ
ครับ
นี่หนอนอะไรเนาะต้องเด็ดออก
มันชอบแสดงให้เห็นว่ามันอร่อย
<laughs>
ขนาดใบเนี่ยหนอนมันยังชอบกิน
จริงเหรอ
มันอร่อย
พี่ตุ๊ก
เนี่ยพี่ตุ๊กชมพู่เพชร
เพชรสายลุง เพชรสายลุง
ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะรอดนะ
มันต้องเอาไอ้นี่
ฮะ
เอา ชมพู่พลมาปลูก
คืออะไรอ่ะ
ชมพูพล
มันจะลูกมันจะอร่อย
เหรอ
ใช่ มันจะมีเฉพาะ อยู่ตรงวัดชมพูพล
อ๋อไม่ใช่เพชรสาย
มันมี
ที่ว่าดังมากแหละ
ลุงเหรอ
จริงๆมันมีหลายพันธุ์มากนะชมพู่
เมื่อก่อนพระเทพอ่ะเขาเป็นคนนั่นนะตรงเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่เพชรสายลุง
ไอ้นี่ชมพู่เพชร
เพชรสายลุงกัน
เพชรใส่ลุง
เราซื้อมาจาก
แต่อยู่แถวบ้านลาด
อร่อยนะ
ท่ายาง
เพชรสายลุงก็อร่อยนะฮะ
บ้านลาดท่ายางใช่ แต่ถ้าเอาต้นไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะต้นชมพู่พลนะ
อืม
แต่แล้วชอบเพชรสายลุงนะพี่เหรอชมพูพลก็หวานเหรอ
ลูกมันจะหวานอร่อย ผมเคยซื้อยังโดนหลอกเลย
ใช่ใช่
เออ
ไอ้ลูกข้างบนน่ะชมพูพลแต่ไอ้ลูกข้างล่างอ่ะ
เป็นอย่างอื่น
เป็นอาจจะเป็นเพชรสายรุ้ง <laughs> หรืออะไร
แต่เพชรสายลุงนี่อร่อยนะพี่แล้วว่าเราเคยซื้อเพชรสายลุงนะ
แต่สู้ชมพูพลไม่ได้
สู้ชมพูพลไม่ได้อีกอ่ะไปเดี๋ยวไปตามหาชมพูพลนี่
ใช่ ตรงวัดชมพูพลน่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไหม
วัดชมพูพลนะ แต่ก็มีคำกล่าวว่าอยู่ที่ดินและน้ำ
ใช่ถูกต้อง
มันจะพันธุ์เดียวกันก็คนละรส
ไปปลูกที่อื่นน่ะอาจจะไม่ขึ้นก็ได้แต่ต้องลอง
เขาบอกต้องริมแม่น้ำเพชรด้วยนะ
ใช่
ที่อร่อยอ่ะ
โอ
ปลูกได้ที่เดียว้ ที่คนที่อื่นเอาไปปลูกแล้วไม่ขึ้น
มีน่าละมันแพง เอาไปยังบ้านี้
เอากระตัดหญ้า
พี่มัน <laughs>
ตัดหญ้าก่อน
ปล่อยให้แมงมันหลงบ้างเหอะ
เห็นไหม ก็เข้าสวนก็ต้องทำความสะอาดสวนมั่งอะไรมั่ง
เดี๋ยวถ้าป้าพามาต้องแกงผักติ้วเนาะ
กินไหมเนี่ยคุณ แกงผักติ้วใส่ปลา วันหลังต้องหว่านแห
เดี๋ยวให้มันแตกเยอะๆก่อนผักติ้ว
แกงเขาเรียกแกงสมเนาะต้มสมต้มสม
ผักติ้วเราก็มีอยู่3ต้นเอ๊ะทำไมหายไปไหนอีก
สามที่ไหนล่ะ
4
1 2 3 4เขาเอามา4ต้น
อ๋อครบ
ไม่ตายเลย
ไม่ตายเลยนะ
ไม่ตายเลย
อันนี้กล้วยอะไร
น้ำว้า
เฮ้ยไอ้ที่เราปลูกไอ้กล้วยนี้เปล่าวะเล็บมือนางป่ะหรือว่ากล้วยน้ำว้า
อันนี้น้ำว้า
เหรอ
เล็บมือนางปะ
แต่มันเล็ก
ต้นเนี้ย จะได้เอาไม้ค้ำไหม
ดูดิไปค้ำอยู่บนหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
มันสูงจัด
ไหน
นู่นน่ะเครือนู่นน่ะใช้หลังคาค้ำเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ต้นมันสูงแล้วก็พอต้นสูงโย่งเนี่ย
โอ
เขาเรียกว่ารากเขาลอย
้ ลากลอย
รากลอยแล้วมันเอาเครือไว้ไม่อยู่ครับเครือเขา หล่น
อ้าวดีดแล้ว สวยไหม
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวกลับให้
ระวังมืออย่าไปโดนขอบตรงนี้นะร้อนนะ
ปั๊บ
ระวังมือพี่อ่ะ จะร้อน
เอ้ยจริงๆมันก็สุกหมดแล้วนะ
แต่กลับสักนิดนึงใช่ไหม
กลับนิดนึง5 นาที
เออใช่นะมันก็
เดี๋ยวนะมองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง
นานเอาละกลับเรียบร้อย ยัดเข้าไปได้เลยอีกกี่นาที
5 นาทีจ้ะ
อีก5 นาทีนะฮะ
มันแมนบ่ล่ะฮะ
เฮ้ย
อันนี้อะไร
ผมว่ากะเพราป่ะวะ
อันเนี้ยถ้าดอกแบบนี้หัวพาแล้วมั้ง
แมนอยู่
ใช่ป่ะ เอาไปให้แม่ดมดิเอาผักอะไรอ่ะ
อีตูแลโอ้ยจะแมน
ให้แม่ดมดิแม่ดมดิเอายายทองนาค
ไปบ้างละ
ใบแมงลักแต่ว่ามันเป็นพันธุ์แบบ
แมงลักใช่ไหม
<laughs> ก็ดูยอดมันก็รู้
เฮ้ยเดี๋ยว ให้ยายทองนาคดมสิอ่ะ เอาให้ยายทองนาคดมสิ
ไปนั่งลาก ไปนั่งลาก
แมงลักหรือกะเพราแม่
แมงลัก
กะเพราเนี่ยไม่แน่ไม่ใช่แน่
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้กะเพราป่ะ มันไปอยู่ใกล้กะเพราแล้วมันกลืนกันป่ะ
ถึงว่าไอ้ขุนมันสับสนนะ บางอันมันเหมือนกลิ่นมันจะไกลๆนะ
กลิ่นใช่กลิ่นไปเหมือนกะเพราเนาะ
กลิ่นมันจะไปโซนกะเพราเหมือนกันนะ
<laughs> แปลกมาก แกงฟักจะตั้งหม้อแล้ว แม่ครัวยุคใหม่
อืม
ไม่โคค่ะปั่นเลย
ไม่โขกจะปั่นเลย
เต็มแน่นอนแม่ครัว
โอ้
แม่ครัวคนดีกะผิดหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวดู นึกว่าขั้นไปไหนคือแน่นอน
นี่
ได้อยู่น่าจะพอดี
ระหว่างที่รอแฟงสุกนะคะ
ทอดปลาทู
ทอดปลาทูกินกับน้ำพริกกะปิแห้ง น้ำพริกกะปิแห้งแม่ทองนาค วันนี้แม่ครัวเขารีบเขาก็จะไม่ทำน้ำพริกให้เรานะคะเขาจะทอดปลาให้อย่างเดียว
ทอดสาม
เดี๋ยวเราปรุงรสนะคะแกงฟักเอาไก่ลงเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ล้น น้ำฟักออกใส่
น้ำปลาร้าสัก2 ทัพพีครึ่ง
ใจเย็นๆนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเสิร์ฟมีแกงส้มมีแกงฟักมี
เยอะมากอ่ะ
มี ปลา ต้มปลาโอ้โห ใจเย็นนะครับเด้อเดี๋ยวเสิร์ฟเด้อ
พ่อนี้น้ำพริกกะปิแห้งนะ
ครับ
เดี๋ยวเอาช้อนให้วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกสดนะพ่อ กินน้ำพริกกะปิแห้งกับปลาทูแล้วกันนะ
ครับบ่เป็นหยังดอกอยู่
แซ่บตัว โอ้ยนี่แกงส้มกำลังนัวเลยว่า
อันนี้เป็นแจวตอน
แกงสม โอ้โห นี่ยังไง แกงสมเป็นตะกินครับ พี่ ปลากระพงปลากระพง ต้มปลากระพงนะฮะเอา เดี๋ยวยังไม่หมดครับ
อ่ะแกงฟักพ่อใหญ่แหวง
แกงฟักมาแล้ว อันนี้หมูคั่วเกลือ
อาหารหลายอีกแล้ว
หลายอีกแล้วครับพี่น้อง แม่ครัว เนรมิตนะฮะแม่ครัวเนรมิต
ว่าแม่ครัวเก่งมากเลยเนาะ
แป๊บเดียวครับ โอ้ยมาดูแกงฟัก รัชนี
<laughs> ใบแมงลักหอมมาก
มาเบิ่งแกงฟักแกงฟัก หอมไป3 บ้าน7 บ้านพี่น้องเลย เห็นไหม แกงฟักดูนะฮะ ใส่วิญญาณไก่นะฮะ
ไม่ เป็นตอนอยู่แต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่า
เป็นตอนอยู่ แต่ว่าดีแล้วเพราะว่าถึงเวลากินอ่ะมากินแต่ฟักกันไง ไม่ค่อยจะมีใครกินพวก ไก่พวกหมูเลยใช่ไหมพ่อใหญ่แหวง
เพราะอะไรไม่รู้นะ เมนูไข่เจียวแหนมสามารถใส่สมุนไพรได้นะคะตอนนี้แม่ครัวเพชรกำลังซอยกระเทียมกับหอมแดง ตีไข่ลงไป อันนี้แหนมหมูนะจ๊ะโอ้โห ใส่ตู้เย็นไว้นะคะได้ น่าจะ2 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย
เกินแล้วค่ะ
เกิน2 อาทิตย์
ประมาณ3 อาทิตย์ละ
จะเอามาทำไข่เจียวดีนะอยู่ในตู้เย็น อันนี้สีธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้แต่งสีแต่งกลิ่น อันนี้เราจะปรุงรสไหมพี่เพชร
เพราะว่าจะไม่ปรุงนะ
ไม่ต้องปรุงเนาะ
จ้ะ
เอาความอร่อยของแหนมเลยหลักของแม่ครัวดีถ้าเขาจะไปไหนก็จะทำทิ้งไว้เลยนะคะ
นี่
ไข่เจียวแหนมอาจจะไม่เป็นแผ่นนะคะเพราะว่าแม่ครัวเนี่ยหนักแหนมมาก หนักแหนมแล้วก็ไข่น้อย
ไม่ต้องแผ่นหรอกครับ ไข่คั่วไข่คนอะไรก็ทำไปเถอะ
จริงๆอ่ะใช้แหนมแค่
ไม่เยอะ
ก้อนเดียวก็พอ
บางคนชอบกินแหนมเยอะก็ใส่ไปเลยก้อนสองก้อน
แต่ทอดไฟอ่อนนะคะ เราลืมไส้กรอกไปเลยแม่ครัวเพชร
ครับ อุ้ย คือ
มัน โอ้ อิสอาสวยมากเลยไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ หอมหอมหอม
ป๊าบกำลังงามนะฮะ กำลังงามเลยนะครับ
เดี๋ยว ทีนี้พอมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยแม่ครัว หั่น
เขาเรียกอะไรนะเครื่องเคียงนะ อะไรวะเพชร
แหนมเอ้ย
ขิงดอง
ขิงดอง
ขิง
สาวดำเป็นคนบ้านนาที่ ดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน ทุกวันฉันต้องหงุดหงิดรถราก็ติดผู้คนวุ่นวาย ไปไหนต้องระวังทุกก้าว ไปไหนต้องระวังทุกก้าวอยู่กรุงร้อนเผา แต่หนาวในใจ สาวดำขึ้นนำบ้านนาอยากหวนคืนบ้านป่าแต่ว่างานรักกายรอวันสงกรานต์มาหอด รอวันสงกรานต์มาหอดจะได้ไปกอดคุณแม่และยาย